สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าราคารถคันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบนะฮะแต่ว่าราคาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สี่แสน ต้นๆ ถึง สี่แสน กลางๆนะครับคันนี้รถสวยมากนะครับ เป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางมามือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ตรงเลยนะครับ ใครสนใจโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ส่วนเรื่องราคานะฮะถ้าผมได้มาแล้วผมจะทิ้งราคาไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับนี้ต้องบอกก่อนว่าสภาพตัวรถเนี่ยสดสดเรียวๆนะครับรถเพิ่งแตะร้านเมื่อกี้เลยนะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเรามาดูในส่วนของรถนะครับที่เพิ่งเข้าร้านนะครับมาดูความสดความเดิมนะครับว่ามีตำหนิมีร่องรอยการชนหรือว่าอะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับดูได้จากคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมสองเส้นนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางเลขทะเบียนหกกไก่สเสือแปดสี่หกสี่กรุงเทพมหานคร นะครับเบื้องต้นด้านหน้านะครับก็ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนนะครับสีเดิมนะครับสีเดิมสดๆนะครับเรียวๆแบบนี้เลยนะครับก็มีร่องรอยของสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเก็บงานเก็บสีให้นะครับแต่ดูเลยไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับรถสภาพสดเดิมเรียวนะครับไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานไม่มีร่องรอยของการแตกนะครับไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector มีไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี และก็ไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับสีเดิมนะครับสีเดิมๆแท้ๆจากโรงงานสภาพสดแบบนี้เลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับติดฟิล์มให้รอบคันประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน นะฮะในส่วนของล้อและยางนะครับได้เป็นแม็กเดิมนะครับแม็กปัดเงาขอบ สิบหก นะครับแม็กห้ารูนะก็สภาพตัวล้อแม็กก็ไม่มีร่องรอยของการเบียดฟุตบาทมานะครับส่วนยางคันนี้เนี่ยได้เป็นยางดันลอป นะฮะยางดันลอปนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด นะครับก็ยังเป็นยางใหม่อยู่นะฮะรหัสยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับดอกยางพร้อมใช้งานเลยนะครับส่วนโครงสร้างซุ้มล้อนะครับ standard โรงงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยซีลทางมะพร้าวนะฮะจุดเม็ดอาร์ตนะครับเบ้าโช้คหรือว่าตัวน็อตก็ได้เป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับรถสวยมากรถสภาพเดิมๆมือเดียวป้ายแดงนะครับมือเปิดเป็น Smart Entry นะฮะสีเดียวกับตัวรถกุญแจเป็น Smart Keyless นะครับมีกุญแจสำรองให้หนึ่งชุดนะครับเป็นรีโมทเหมือนกันทั้งคู่นะครับคันนี้เป็นปุ่ม Push Start แล้วนะครับ ส่วนแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจเดิมแท้ศูนย์ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถลอกนะครับรถปี สองพัน สิบเจ็ด จดปี สองพันสิบเจ็ด เช่นเดียวกัน เลขตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มตรวจสอบได้ ประวัติตัวรถตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับ โครงสร้างตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่ารอยไขนะครับ เบาะหนังเดิมๆแท้ศูนย์สีเบจ เดี๋ยวดูภายนอกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในกันต่อ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง อี แปดห้า นะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยจดทะเบียนป้ายเหลืองนะครับ เป็นรถหน่วยงานโดยตรงนะครับ ที่ปลดระวางมานะครับ ด้านหลังเดิมๆ ฝากระโปรงท้ายเดิม คิ้วฝากระโปรงท้ายได้เป็นโครเมียมนะครับ ส่วนไฟท้ายก็เป็นไฟไฟอ่าไฟท้ายเดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับ โลโก้สภาพสวยสมบูรณ์ตามคันนี้ทางเจ้าของเดิมเขาติดในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ กันชนหลังเนี่ยก็จะมีรอยอ่ามาบ้างเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเก็บงานให้เก็บสีให้นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านหลังมีไล่ฝ้าให้ครบ ฝากระโปรงท้ายเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูมาดูโครงสร้างด้านหลังกัน ห้องเก็บของใหญ่นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะสำหรับคันนี้นะครับ โครงสร้างด้านหลังรอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับ เม็ดกลมสวยสีไม่มีถลอก ฝากระโปรงเดิมน็อตเดิม ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับสำหรับคันนี้ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ สภาพสวยสมบูรณ์สีเดิมแท้ทั้งคันเลย ใครสนใจคันนี้นะครับ โทรสอบถามผมได้เลยนะครับ ไอเพชรยนต์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เบอร์โทรของผมแอดไลน์ได้นะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นเป็นยางโยโกฮาม่าปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นยางโยโกฮาม่าที่ติดกับตัวรถเลยนะครับ ล้อกระทะนะ รุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็รอยซีลทางมาพาวก็สีเดิมๆ จุดเม็ดอาร์สีเดิมๆ ไม่มีรอยเจาะ ไม่มีรอยติดแก๊สนะครับ รถประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับ ไม่เคยดมแก๊สมาอย่างแน่นอน ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ อันนี้รับประกันแน่นอนนะครับ ประวัติตัวรถก็ตรวจสอบได้ทั้งหมดนะครับ ดูแลต่อจากศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ คันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เบื้องต้นนะครับ คันนี้ก็มีร่องรอยสะเก็ดหินตรงฝากระโปรงหน้ามาบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็รอยด้านหลังนะครับ ที่เป็นตรงกันชนด้านล่างนะครับ ที่เป็นรอยแตกนิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าไปเบียดอะไรมานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลย โอเค เป็นปุ่ม push start นะครับ กดทีเดียวติดนะสำหรับคันนี้นะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ ครบครบพร้อมๆนะครับ เดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่ประตูก่อนเลยนะครับ ประตูเดิมๆนะครับ สี two-tone นะครับ สะอาดมากนะครับ ที่พักแขนเป็นหนังสีดำนะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ตรงมือเปิดเนี่ยไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ ก็เจ้าของเก่านะครับ ที่ดูแลรถคันนี้ก็ค่อนข้างดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็กระจกได้เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ ปุ่ม Engine Start นะครับ ส่วนประตูนะครับ ประตูก็เป็นประตูเดิมๆนะครับ ตัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด นะครับ ด้านล่างด้านบนสติกเกอร์นะครับ อยู่ครบถ้วนนะครับ ภายในเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจโรงงาน นะครับ พวงมาลัยหนังนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ใบนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสาม โลนะครับ ไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบได้นะครับ สามารถดูแลต่อจากศูนย์โตโยต้าได้เลย คอนโซลเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับสีเบจ นะครับ หน้าจอเครื่องเล่นก็เป็นวิทยุซีดีเดิมจากโรงงานนะครับ สามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับ หน้าจอก็ไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าว นะครับ มีระบบกันลื่นไถล แอร์แอนาล็อกนะครับ ช่องชาร์จไฟหนึ่งช่องนะฮะ ส่วนเกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด สปีดเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวเกียร์สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยถลอกเลย นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานสีเบจนะครับ เป็นของแท้หนังแท้ที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ ก็ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างเล็กน้อย ตรงนี้เดี๋ยวเราดึงให้ใหม่นะครับ เราจะดึงให้ตึงขึ้นนะครับ แต่ว่าลูกค้าจะได้เบาะหนังเดิมๆนะครับ ก็เป็นหนังแท้ของศูนย์เลยนะครับ สภาพยังสมบูรณ์นะ ไม่มีรอยฉีกขาด นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีรอยช้ำแค่เบาะคนขับเท่านั้นนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เพราะว่าเบาะนั่งข้างๆเนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยยับด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน อ่า เบาะหลังยิ่งแล้วใหญ่นะครับ แทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับ เบาะสะอาดมากนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเบาะสะอาดมากนะฮะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับ ก็จะค่อนข้างได้เห็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่บ่อยนะครับ เบาะคันนี้เนี่ยยังสวยอยู่เลยนะครับ ยังไม่มีรอยคราบดำด้วยนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของช่องชาร์จไฟนะครับ และก็มีช่องเก็บของให้หนึ่งช่องนะครับ หลังคาสภาพสวยสมบูรณ์ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนด้วยนะฮะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมแนะนำเลย ไมล์เพียง หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะครับ สนใจคันนี้นะครับสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะฮะ โทรสอบถามผมได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เบอร์โทรแอดไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับ สี่สูบเดิมๆจากโรงงาน เครื่องยนต์เบนซินนะครับ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดู เครื่องยนต์นิ่งและก็เงียบนะครับ สังเกตได้เลยว่ารอย mark รอย คิว ซี จากโรงงานเนี่ยเห็นชัดเจนทุกจุดเลยนะครับ ตัวน็อตเครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอดเครื่อง นะครับ ภายในห้องเครื่องก็แห้งสนิทนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมนะครับ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า รถยังไม่ได้ล้างหรือว่าปรับสภาพอย่างใดเลยนะครับส่วนโครงสร้างเบ้าโช้คตัวน็อตก็เดิมๆนะครับ จุดเม็ดอาร์ตกลมสวยเดิมแท้ศูนย์ หัวน็อตก็มีรอย คิว ซี ชัดเจนนะฮะส่วนโครงสร้างน็อตคานด้านในก็ไม่มีรอยถอดหรือว่ารอยแกะนะครับ ฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะนะครับสำหรับคันนี้นะฮะแก้มซ้ายขวาคานหน้าเดิมไฟแท้ศูนย์นะครับสำหรับคันนี้ จุดเม็ดอาร์ตสวยมากนะครับกลมสวยคานหน้าไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขันนะครับไม่มีร่องรอยของหม้อน้ำดันนะครับหรือว่าแบตเตอรี่รั่วซึมนะฮะระบบเบรก เอ บี เอส นะครับรุ่นนี้ดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อย แอร์แบ็กเจ็ดใบนะฮะรถสวยมาก ใครที่สนใจคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามผมได้เลยนะฮะไอเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับเบอร์ผม add ไลน์ได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับกรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับเปิดทุกวันทำการ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับเข้ามาแล้วสามารถติดต่อเซลล์ไอได้เลยนะครับผมประจำสำนักงานใหญ่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ